อาเมน ถามตอบเสริมสร้างผู้แรกเชื่อในสัปดาห์นี้ คำถามข้อที่ 1 เราจะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไร ตอบ หากคริสเตียนคนหนึ่งต้องการที่จะรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า เขาก็จำเป็นที่ต้องใส่ใจใน3เรื่องนี้ให้ดี หากทั้ง3เรื่องนี้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่า นั่นคือน้ำพระทัยของพระเจ้า3เรื่องที่ว่านี้ก็คือ 1. การจัดแจงทางสภาพแวดล้อม 2. ความรู้สึกทางภายใน หรือที่เรียกกันว่าการนำพาของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และ 3. คำสอนที่อยู่ในพระคัมภีร์ 3เรื่องนี้ไม่ได้เรียงตามลำดับความสำคัญ และไม่ได้เรียงตามลำดับก่อนหลังด้วย เพียงแต่แสดงให้เห็นว่า3เรื่องนี้จะช่วยให้เรารู้จักถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า เมื่อทั้ง3เรื่องนี้เป็นพยานไปในทิศทางที่สอดคล้องกัน เราก็สามารถมั่นใจได้ว่า นี่ก็คือน้ำพระทัยของพระเจ้า แต่ถ้าใน3เรื่องนี้มีอยู่เรื่องหนึ่งไม่สอดคล้องกับอีก2เรื่อง ถ้าเช่นนั้นก็ยังคงต้องรอดูต่อไป ทั้ง3เรื่องนี้จำเป็นต้องสอดคล้องกัน เราจึงจะมุ่งหน้าต่อไปได้ อาเมน คำถามข้อที่ 2 ผู้ที่มีคุณสมบัติในการรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอย่างไร ตอบ ในโยฮันบทที่ 7 ข้อที่ 17 บอกกับเราว่า ถ้าผู้ใดตั้งใจประพฤติตามพระทัยของพระองค์ ผู้นั้นก็จะรู้ ดังนั้นถ้าผู้ใดต้องการรู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า ผู้นั้นก็ต้องตั้งใจประพฤติตามน้ำพระทัยของพระองค์ หากท่านมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าและแน่วแน่ที่จะประพฤติตามน้ำพระทัยของพระองค์ แม้ท่านจะไม่รู้วิธีการใดๆ พระเจ้าก็จะทรงทำให้ท่านรู้จักน้ำพระทัยของพระองค์ได้ อาเมน